สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับเกมเศรษฐีไต้หวันนะครับ ก็จากอีเวนท์ที่ได้เป็นอีเวนต์ลูกเต๋านะ ผมก็ซื้อลูกเต๋าไปเรียบร้อยนะไม่ได้ใช้อะไร อีเวนต์นี้ก็เช่นเดียวของไทยนะครับ ก็คือเอาตัวละครมานะครับ เหมือนคราวที่แล้วเขาจะเอาเลขา หัวหน้าเลขามาชุดว่ายน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นจิฮิโร่ <laughs> อ่านเป็นโยตลอดเลย มันชื่อโลจิฮิโยเอ้ยจิฮิโยจิฮิโร่นะฮะ <laughs> skill เนี่ยจะต่างกับทางอันนี้นะครับ ทางประเทศไทยตรงที่จี้เขาเนี่ยเป็น skill เรา skill เขาเป็นจี้เรา <laughs> เวทโอ้ซึ่งมีความแตกต่างกับประเทศไทยอย่างเช่นเคยนะครับ ก็คือประเทศเขาเป็นอัลบั้มเนาะ ซึ่งอีอัลบั้มเนี่ยมันก็จะได้ถึง S นะครับ ซึ่ง อี เอส บวกเนี่ย มันก็ไม่รู้ว่าหาจากไหน <laughs> อะไรเนี่ย Time to her new friend อยากได้อะแต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะหาจากไหน มีห้ารอบก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันเล่นยากมากเลย อ่ะ อันนี้ก็ไม่มานะครับ ตรงนี้ไม่มาแล้วนะ นี่สี่ทุ่มแล้วนะ จะบอกให้ นี่มันนานแล้ว คือถ้าเราจะทำมันก็ทำแบบ ไม่น่าทำอะ ผมจึงไม่ทำนะครับ เพราะว่ามาอธิบายแค่นี้แล้วกันว่าเออ มันน่าจะอยู่ในแพ็คการ์ดแหละ ผมก็ไปนั่งดูแล้วเออ ลองเปิดแพ็คการ์ดผมก็ได้มาอันนึง รู้สึกมันจะแจกแพ็คอันนี้มาให้อันนึง แล้วแบบ โอ้โห สามใบแลกหนึ่งใบ นี่ก็แบบมันจะได้อย่างละสามใบ จะถามว่ามันยากกว่าของไทยไหม ก็พอๆกัน แต่ถ้าเอาอีเวนต์นี้ไปประเทศไทยมันน่าจะเสร็จไวกว่า แล้ว <coughs> อีเวนต์ของญี่ปุ่นเนาะ ก็เหมือนกัน ตัวนี้เข้า <laughs> แต่ตัวเนี้ยไปอยู่ในนี้ ราคาประมาณ หกพัน มั้ง ก็ถ้าเอามาของไทยก็น่าจะเสร็จเหมือนกัน ก็ไม่รู้ทำไงอ่ะ คืออีเวนต์อย่าง ตอนนี้อีเวนต์เนี้ย ตัวเนี้ย ตัวใหม่เนี่ย มันคืออีเวนต์ hardcore ชนิดหนึ่ง ผมมั่นใจว่าคนเล่นเกมเศรษฐีประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะ หรือมากกว่านั้นอะ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นู่นแหละ แต่ผมว่าอย่างต่ำ หกสิบ ทำอีเวนต์นี้ไม่ผ่าน มันต้องดวงดีมากๆจริงๆ มันถึงจะทำผ่านของไทย คือเล่นไปเลยห้ารอบของไทย ห้าไอ้ห้าวัน ได้มาลูกนึง สุ่ม อ่ะ แล้วของไทยมีไอ้ลูกบาศก์หกชั่วโมงเนี่ยมันมีให้ เจ็ดแปดตัว คิดไปเลย เปอร์เซ็นต์ ประมาณตัวละสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้อะ ให้เลย <laughs> โอกาสได้ตัวละสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าประมาณสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะ โห ได้ยากเหมือนกัน ที่ไหนที่ไหนก็ได้ยาก แต่ถ้าชัวร์ๆก็ญี่ปุ่น แต่ผมไม่ได้ดูของเกาหลีเนาะ เพราะว่าผมลบไปแล้วนะครับ ส่วนของญี่ปุ่นทำไมผมถึงรู้นะครับ ก็ไปสืบมานะครับว่าเออ ที่อื่นเป็นยังไงบ้าง คุณพระ <laughs> เออ เนี่ยอีเวนท์ที่แล้วล่มผมยังอยู่เลยเนี่ย เอามาทำไมไม่รู้เนี่ย ผมอยากทำนะ อยากได้ อยากได้มาก แต่คือใจผมไปสุ่มอันนี้สองรอบ คือถ้าถ้ามันไม่ได้มันก็เสียดาย <laughs> เข้าใจบ่ คือเอาเป็นว่าอีเกมเศรษฐีนี้ผม เกมเศรษฐีไต้หวันเนี่ยผมจะวางแผนไว้ว่าเออเดี๋ยวไปลองเคลียร์กันในแจ็คพอตดีกว่าอะไรเงี้ย อย่างนี้ไม่น่าจะคุ้มเท่าไหร่เนาะ โอเค บอกแค่นี้ อันนี้ก็มีโปรโมชั่นเขาด้วยนะครับ โปรโมชั่นของเขาเป็นการ์ด candy ห้าใบนะครับ แล้วก็โกอมยิ้มโกหนึ่งใบ แล้วก็เจม เจมกล่องอัญมณีหนึ่งอันนะครับ ถามว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ราคาเหมือนกันนะ คิดสกุลเงินตรงนี้ไม่ออก เรียกกลัวเฟอร์นะฮะ โอเค เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน ไม่ได้มาทำอะไรหรอก มาบ่นๆ อันนี้โปรโมชั่น โปรโมชั่น สี่ร้อยเพชรกับการ์ดแพ็กการ์ด เอส สองใบ เผื่อใครอยากได้ ก็เติมซื้อเอา ก็ผมก็ไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> ตั้งแต่ภาษาพระเจ้ามาก โอเคครับก็นะ รู้สึกตัวนี้ก็ชีวิตก็คงจะไม่ได้นะครับ เซิร์ฟไทยก็ทำแล้วก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ ก็ต้องรอกันต่อไปว่าเออเดี๋ยวผมเล่นวันละครั้ง ถ้าสุ่มได้มาก็ ก็ดี ก็เอามารีวิว มีความสุข skill ติดตัวโกง เอ้ย skill ตอนอัพเสร็จโกง ถ้าเจอก็ ก็กด auto ออกเกมแม่งเลยครับ อะไรอย่างงี้ อีบิล เดินต่อแน่นอนเงี้ย โอ้ พระเจ้า ขี้โกง มันไม่ได้มีบอกว่าอะไรด้วย ฟิก ฟิกก็ไม่มีนะ ไม่รู้จะทำไง แย่แย่แย่ โอเคไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ